สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับโปเกมอนซอร์ดครับ Extreme Randomizer Nuzlocke นะครับ มาวันนี้เราจะไปจับโปเกมอนกันนะครับ หลังจากที่เราพิชิตยิมที่สองได้นะครับ ก็จับได้ทั้งหมดสามตัวนะครับ มีเอ่อจริงๆมันมีสี่เพราะว่ามันจะมีในเหมืองด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับ ในเหมืองเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลือกที่จะตกปลาครับ เพราะมีจุดตกปลาอยู่ ส่วน Wild Area จับสองแล้วก็อ่าตรงอะไรวะตรงบอสนะครับ ตรง raid boss ก็อีกหนึ่งนะครับ ไปงั้นเราไปกันดีกว่า เอาละไปโอ้เดี๋ยวผมต้องไปนี่หว่าไปร้านอาหารนะครับ ไปหาท่านประธานโรสนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะ skip ให้นะครับ เฮ้ยท่านี้มัน แต่จริงๆคนใช้ได้ก็มีแค่รีบอลแล้ววะ มันเป็นท่า normal โอเค ไปเอาล่ะฮอปเองก็ผ่านยิมสองมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปจับโปเกมอนกันนะครับสองตัวอยู่พิวก่อนเดี๋ยวจะมีสองจุด วันนี้ไม่รู้ว่าบอสนะครับไอเสาสีม่วงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ น่าจะเป็นที่ใหม่แล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะเก็บเอ่อโกโร่แล้วกันนะครับ <laughs> จริงๆโกโร่ก็ไม่ใช่ตัวสำรองแต่แค่แบบว่าต้องการจะให้อ่าตัวของคิรัวมันเก็บเวลนะครับ เออยังมีชิโนบุด้วยนี่ว่าอืมอ่ะเอาคิรัวมากันมาแทนครับ สลับลูกไปมานี่แหละเลเวลไหนเลเวลยี่สิบเก้าเลยเนี่ยน่าเอาตัวหนึ่งพาเวลเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ Wild Area นะครับ จับสองที่จะมีตรงนี้ด้านล่างหนึ่งอันนะฮะแล้วก็มีไอ้ตรงนี้อยู่ตรงข้ามก่อนเพราะว่าเรายังไปไม่ได้ครับยังไม่มีปั่นตรงบนน้ำเดี๋ยวจับตรงทางทิศตะวันตกก่อนอ้าวเฮ้ยเสาเสานี่เคยเคยจับยังวะอืมไม่มั่นใจอ่ะเอาครับจับตรงนี้ครับโอ้มีจรังก้านะฮะวันนี้หิมะตกด้วยนะฮะมีลาคูระป่ะไหนสั่นตรงไหนวะเอาตรงนั้นเหรอเอาใหม่มานี่แหละออกล่างสองเลยครับล่างสองโหปีทีสามหกเลยอ่ะโอ้แต่ว่าปัญหาคือไอ้ลูกเห็บเนี่ยแหละมันจะกัดเอารู้เจ็ดนี่เหรอมาไปได้ไหมหนึ่งได้แค่หนึ่งครับโอ้เป็น starter จับยากด้วยประเด็นทุกวันนี้เราก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มีพวกสร้างสถานะเลยได้ไหมได้ไหมได้อ๋อรอดแล้ว <laughs> กลัวมันโดนลูกเห็บกัดตายมากเลย ได้มาแล้วครับโปเกมอนตัวแรกในวันนี้ อ่าโปเกมอนไฟเหรอ ไฟมืด อ่าเป็นตัวเมียนี่หว่า เฮ้ยหายากเนี่ย starter ตัวเมีย อ่ะไป มาดูกันว่าชื่ออะไรครับ นะ เอาละไป ชื่ออะไรก็ได้ครับตอนนี้ ถ้าออกบิ๊กบอสก็บังคับเข้าทีมนะครับบิ๊กบอส อ่ะออกอะไรเอ่ย ชิโดะเหรอ ชิโดหรือชิโด ขอขอ search แป๊บนึงนะ อ๋อชื่อชิโดนะครับชิโดอิซึกะนะครับจากเดทอะไรนะครับ โอเคตัวละครผู้ชายนี่หว่าตอนแรกนึกว่าเป็นผู้หญิงเห็นชื่อเรื่องก็นึกว่าผู้หญิงนะเนี่ย อ่าโอเคครับรอไปนะฮะ อย่างนั้นก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เปลี่ยนร่างได้นะครับ อ่ามาดูครับ ชิโดนะครับเป็นโปเกมอนไฟมืดนะครับถืออะไรวะน่าจะเป็น item ที่เอาไว้ทำอาหารนะครับ อ่าตัวเมียอาบิโอเคโอ้นิสัยเพิ่มดีร้อยแท็กเหรอเนี่ย มูฟมีวอเตอร์กันเนเจอร์แมดเนส อืมโอเค เยี่ยมครับเยี่ยมไปเข้าไป อ่าจับไปแล้วครับหนึ่งตัว ต่อไปเอ้ยแม่งตัวนี้ตัวอะไรวะเอ้ยไม่ไม่ไม่ อ่ะมา อ้าวตัวซ้ำอ่ะ ตัวซ้ำตัวซ้ำ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาล่ะเราต้องสุ่มสักอันแล้วล่ะงั้นไปฝั่งนู้นแล้วกัน เจอเสาแดงไหนก็เอาอันนั้นแล้วกันนะครับ โอ้บังกีลาส จูราลูดอนโอ้ย โอ้ my god ว้าวว้าวว้าว แม่งวิ่งไล่เลย อ่า เอ้ยไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น นี่ มันต้องลงทางลาดตรงนี้ตรงนี้มีอะไรเอ่ย อ๋อจุดเดิมนี่หว่า ซาเชียนครับ อือตัวใหญ่มากแต่ละตัว อ่ะมาแล้วครับมามาตรงเซานะ เราจะเศร้าหรือเปล่า มีล็อบ อ่ะมา <gasps> จิราน โอ้ต้องได้จิรานนะเนี่ย เอามาเอ่อตัวอะไรดีวะอันนี้มันเป็นผีกับ แมลงใช่ไหมอ่ะนี่แหละเอาเดกุไป มา เอาไปวิเคปโบ มาครับเจอกับจิรานครับ มันไม่ได้ตัวแปลกๆว่ะ คือแต่ผมได้แต่แต่พวกร่างเดียวเนี่ย สังเกตป่ะอุ้ย เอาบีโฮนี่ครับ อืม อ่า เอาละ ใช้ มันแรงเท่าไหร่วะ ร้อยสามสิบ หรอ อืม มา Max Darkness ครับ ไป เอาละ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งครับ ที่ เดกูเนี่ยจะได้แปลง เดอะแม็กอีกครั้งหนึ่ง ดูนี่มันจะอัดทีเท่าไหร่ ตอนนั้นผมเหมือนผมจำผิดนะครับ มีคนบอกว่าถ้าเกิด เอ่อ บอส หรือว่า raid boss ที่มันเกิดตามปกติเนี่ย มัน มันจะมีโอกาสไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการจับ ไอ้ที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นี่คือเราต้องเปิดใช้หินเปิดเอาไอ้พวก Wishing Wishing Piece นะครับ อ้าว เอาตายเอานิวล่า ไม่สนเพื่อนร่วมทีมเลยเนี่ย เฮ้ย ชิบหายละ แม็กดักเนสครับ โอ้ยแตก <laughs> ทีเดียว ไม่ได้คลีนะเนี่ย ไม่ได้คลี อาฟาจีรานครับ อ่า ใช้ อ่า โปเกบอลครับมา อันนี้มีกี่ดาวนะ <laughs> ไม่ได้ดูเลยว่ากี่ดาว จับได้ไหมวะ ลุ้น มัน มันดาวต่ำมั้ง มันก็เลยจับง่าย เอ้ย เอาลืมดู อ๋อ มือลั่นว่ะ อาจีรานครับ โปเกมอนตัวผู้ครับ มาฮะ อ้าว ไม่ติดวะ ไม่ออกมา อ่า มาละ อ่ะ อ่ามาครับ มาดูครับว่าจะได้ชื่อไหนนะครับ สำหรับจีราน โปเกมอนที่ ดูแล้วน่าจะโหดนะครับ ดูแล้วน่าจะโหด เอาบีโหดครับ แต่เมื่อกี้โดนมือปุ้งหลับเลย <laughs> เลเวลมันน่าจะต่ำนะ เออ บางทีในกูเราอาจจะตีแรงเกินไป มาออกชื่ออะไรเอ่ยครับ โนบิตะครับ โอเค อันนี้เข้าใจง่ายครับ จากโดราเอมอนนะฮะ อ่า มาดูโนบิตะกันนะครับ ผมว่าแมลงผีนะครับ อย่างที่รู้นะครับ ability เทพนะครับ บอกเลย โหดมาก อ๋อ เป็น ability ที่เพิ่มอะไรนี้เพิ่ม เอ่อ สาย เพิ่ม attack หรือ special วะ จำไม่ได้ โอ้
ว้าว
วิห้าโหดว่ะ Obedient Wing ครับ Extreme Speed Ancient Power Steel Wing เป็นสายเวทด้วย ว้าว โอบิวิงวิงนะครับ เป็นหนา แต่มันหนาบางตรงกายภาพ หนาเวทด้วย โอ้หนาเวทสูงกว่าว่ะ เมื่อกี้มันบางกายภาพใช่ไหมมันโดนเดกุซัดเข้าไปก็ล่วงก็ไม่แปลกใจ <laughs> เอาล่ะตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับ ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ อ่า มาดูว่าออกตัวอะไร อ่ะ มา ออก อะไรวะ นิวโรโมครับ มา ตรงนี้ก็เปลี่ยนร่างไวนะฮะเนี่ย อ่ะ โปเกบอลครับ อืม ได้ไหม ได้ไหม สามแล้วนะ โอเคครับ เยี่ยมครับ โอเค ราบรื่นครับ ราบรื่น อ่า หมดแล้วนะครับสำหรับโควต้าครับในการจับใน Wild Area นะครับ อ่า ตั้งชื่อครับ เป็นโปเกมอนตัวเมียด้วย เอาละ ไปกันต่อครับ อย่างรวดเร็ว นิวโรโม หมุนนานจังวะ <laughs> รอบนี้หมุนนานว่ะ อ่ะ ออกอะไรเอ่ย เอสคานอนะครับ จากเจ็ดบาปนะครับ จากเจ็ดบาป อ่ะ มาดูหน่อยนะฮะ โปเกมผีแล้วเหรอวะ <laughs> Shock Wave ครับ พืชผี เดี๋ยวก็เปลี่ยนละ โอ้ยนิสัยครับ Emergency Exit นะฮะ Attack Speed เมื่อกี้ถ้าเกิดเราเผลอตีไปเลือดประมาณ เดี๋ยวสมมติว่าไม่ตายแต่มันเกินครึ่งนะ มันก็หนีไปแล้วน่ะ Double Kick ถ้าก็ไม่ค่อยดีแล้ว โอเค หมดโควต้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จับตรงนี้เรียบร้อยแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครบนะครับ หก จุด โอเค ไป กลับครับ ต่อไปเราจะเข้าไปที่เหมืองนะครับ จะเข้าไปที่เหมือง จับโปเกมอนได้อีกหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวแล้วก็สู้กับบีดก็ถือว่าจบกัน ค่อยๆเล่นเนอะ ดูแบบค่อยๆเนอะค่อยๆไป โกโกโก้ เอาละครับ มาจับโปเกมอนอีกหนึ่งตัวนะครับ กาล่าหมายเลขสอง เอาละ ออกอะไรเอ่ย อ้าว รอก่อน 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 มา ขอเด็ดๆครับ เด็ดๆ มา ออก โอ้ บัตเตอร์ฟรี เออ เป็น G-Max ไหมครับ โอ้โห เลเวลยี่สิบสองอ่ะเนี่ย โปเกบอลครับ โอ้โอ มีท่าอะไรบ้างเนี่ย Bullet Punch ครับ ท่าเหล็ก ต่อยเหล็กอย่างนั้นเหรอ ท่าอะไรวะ ไม่ ยังไม่เคยเจออะ เอาไงเสี่ยงเสี่ยงแล้ว อ่ะ เอ็กซ์ล็อกครับ ท่าหิน อืม ได้จออยู่จออยู่ ได้อยู่ Flame Wheel โอ้ มีท่าไฟด้วย เอ้ย แต่เราหนาโทษที อ่ะ ค่อยๆต่อยครับ มีท่าบินด้วย โอ้ เหมือนมันกำลังแบบว่ากำลังโชว์ครับ โชว์ มีบิน มีไฟนะครับ แล้วก็มีเหล็ก เหลืออีกท่าหนึ่งท่าอะไร ขอท่าสถานะหน่อยนะ บัตเตอร์ฟรีทั้งที Flame Wheel โอ้ เป้า burn เวรกรรม อ่ะ ลองครับ โปเกบอลครับ อืม ได้ไหม หนึ่ง ได้แค่หนึ่ง Bullet Punch อ่า เปลี่ยน ดี โอ ออกเลยครับ สำหรับ ดี โอ แล้วนะครับ ก็ แม่งเลยไฟ อ่า อะไรมันต่อต่อได้บ้างวะเนี่ย อ่ะ อันนี้ อ่ะ Quick Attack ก็ได้ อ่ะ อ่ะ เปลี่ยนเป็น Enterprise ครับ โดนไฟก็คงน่าจะไม่เจ็บมาก Bullet Punch Quick Attack ครับ เอ้ย โอ้ย โอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว แดงอยู่ เฮ้ย มาเป็นหินก็ไม่เหล็กนะเนี่ย อย่างเงี้ย อ๋อ อีกท่าหนึ่งครับ เป็นท่าแข็งตัว โอเค สามท่าหลัก เมื่อกี้ก็ดีนะ อ่ะ โปเกบอลครับ อืม ได้ไหม หนึ่ง สอง สาม ติด ติด เอ้ย เรียบร้อยครับ บัตเตอร์ฟรี อ้าว ได้ท่า Flame Charge มาเฉย เมื่อกี้เข้า Flame Wheel เอ่อ งั้นเอา Quick Attack ออกเลยครับ อย่างนี้ ลาก่อน มา ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้ speed priority ครับ speed ด้วยตัวเองครับ เอาละครับ บัตเตอร์ฟรีครับ โปเกมอนเหล็กมังกร <laughs> เหล็กมังกร เป็นโปเกมอนตัวเมียอีกแล้วนะครับ อ่า มาฮะ ไปครับ โอ้ วันนี้จับไปสี่ตัวนะครับ จับไปสี่ตัวเยอะนะครับ เยอะ อ่ะ ออกอะไรเอ่ย พิโกะครับ <laughs> พิโกะ โบคุโนพิโกะ โอ้ เอาล่ะ อ่า มาดูครับ เหล็กมังกรนะฮะ เหล็กมังกรนะครับ <laughs> เหล็กมังกร Ability Pass โอกากเลยครับ <laughs> โคตรกากเลยครับ แต่ท่าก็ ก็ดี ท่าดี ท่าดี เร็วยี่สิบสอง อ่ะ เข้าไปครับ เข้าไป อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ เดี๋ยวไปฮิวอีกรอบหนึ่ง แล้วก็สู้กับบีดกัน สู้กับบีดรอบนี้ครับ ผมก็คงต้องเอาคิดโวออกอีกแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็เอาไอ้นี่เข้ามาแทน อ่า ชื่ออะไรวะ วาตาริโกโร่นะฮะ นะครับ บีดรอบนี้ครับ จะสามารถ ทำอะไรได้บ้างครับ ครั้งก่อนนี่แบบบอกเลยครับว่าหลายๆคนแบบผิดหวังนะ ผิดหวัง อืม ทำอะไรไม่ได้รอบก่อน อ่า นี่มา โกโร่มา เร็วเฉลี่ยก็ประมาณนี้ครับของเรานะครับ สามสอง สูงสุดนะครับ ก็คือรีบอร์น ดีโอนี่โดน nerf นะฮะ โดนลดเลเวล ไป รอบนี้น่าจะเดือดแน่นอน อ๋อ เผลอชน ตัวนี้เคยเจอ ตัวนี้เคยเจอ ไม่ตีว่ะ เปลือง พี พี ค่อยว่ากัน มีเอฟี่นะฮะ มาครับ บีครับ <laughs> ได้อีกแล้ว เออ ใช่ เราอีกแล้ว มาดักรอใช่ไหมล่ะ คงผิดหวังมากสินะ ที่ไม่มีผลงานกลับไปในรอบนี้ ไอ้รอบก่อนดิ โลกก่อนนายทำไว้ดีมาก แต่โลกนี้นายแย่มากเลยบี มันจะดูถูกเกินไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้กี่ลูกก็สามลูกเลยเหรอ เอาครับบีครับ ส่งเลยฮะ ดับเบิลเช่นเคยครับ โอ้ย โหดไปแล้ว นี่ทีมซายเหรอครับเนี่ย ส่งปากีฬาครับ มาคู่กับโดกุล็อกนะครับ เดี๋ยวสามสิบว่ะ เอาว่ะ ไม่มีข้อมูลครับสำหรับสองตัวนี้ ธาตุอะไรวะ <laughs> คำถามแรกคือธาตุอะไรวะ ผม flip turn ก่อนละ ตีบากีฬาก่อน อ่า ใช้พีไซเบรกครับ เหมือนเดิมครับ flip turn ครับ อะไร หิน ดิน ไฟ มีอยู่แค่นี้ หิน ดิน ไฟ โอ้ นายรู้จุดอ่อนของบากีฬาของฉันอย่างนั้นเหรอ อืม ไม่รู้ได้ไงล่ะ ยิงยิงไปงั้นแหละ อ่า หินดินไฟ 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 อ่า ส่ง อ่า งั้นส่งโกโร่มา ฟาวเพย์ครับ โอ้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  พีสิบไอแบทแตกไปซะ เออ โอ้โหโดนโกโร่นิดนึงครับ ชิบหายมันซ้ำใครนี่แหละปัญหา เดกูอย่าตายนะเว้ยรีบอลแลชเอาครับท่ามืด ท่ามันก็ดีเกินมีมีแล้วท่าเต็มแล้วเนี่ย อ๋อเอาออกเข้าออก ดีโอสามสิบ อ้าว ใส่นี่หรอ โอ้ <laughs> เฮ้ยรีบลงเลยปะ ฮะ เดสเลตแลนด์ <laughs> ท่าอะไรอ่ะ โปเกมอนแฟรี่ แล้วอย่างนี้มันช่วยเพิ่มพลังพลังโจมตีธาตุไฟไหมเนี่ย ยิงน้ำไม่ได้ครับ เอางี้ครับเติมเลือดก่อนครับให้กับเดกูครับแล้วก็พีซไบเบดมันซะ เดกูเลือดน้อยมากเลยอะ ลิเบตเฮ้ยชิบหายละออฟออฟยังยังยัง พิซิไพบาท อาร์ต เออ ไม่เข้าเลยอะ วิเคโบก็ไม่ได้มันแฟรี่อีก ลิเบตเหรอวะ คูเทล่าครับ โหตัวโหเนี่ยเฮ้ย อยากกระทีมทรายเลย เออ ท่ามืดเหรอเอ้ย เคยเจอแล้วเหรอ จำไม่เห็นได้เลย Flying Ghost โอเคโอเค Flying Ghost อ่ะตีนะครับวาติริโกโลเดี๋ยวเปลี่ยนเดกูก่อนเลย น่าจะใช้ลิเบตอีกทีหนึ่งอะ ลิเบตเหรออ่ะเปลี่ยนเป็นดีโอครับ มาดีโอ ออร่าบีมครับท่าน้ำ โอ้ไม่นะเข้านิดเดียวเองน้ำแข็งเหรอเฮดชาร์จครับเฮดชาร์จ อากโกโลอากโกโลโกโลเหลือแปด ยังยัง ฟลุกเอาไว้จี นานี่ <laughs> ไม่เข้าแค่นั้นล่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน วิกวิกโกโลโดนเฮดชาร์จ อืม อันนี้เออนี่มามารีบอลมา โอเค อันนี้ใช้เอ็กซ์ล็อกครับตีไปที่บูเทล่าก่อนครับ ดีโอไม่มีท่าตี รีบอล เอ็กเซลล็อก เออ อ่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่เข้าแค่นั้นน่ะ วิงเอ็กแท็กครับรีบอล เฮดชาร์จรอบสอง โอ้ อันดับแรกครับตีการ์ดอนก่อน ดับเบิล ไอออนแบช แล้วก็อ่า ซูเปอร์โพชั่นครับ เติมครับเติม เฮ้ยไอ้พูทล่าโคตรหนาเลยอ่ะ ตรงนั้นเราเจอโลค่าด้วยอะไรอ่ะ อ๋อมันอาจจะต้องใช้เวทตีเนี่ย เดี๋ยวเอาฮิฮิบิกิมาตีก่อน โอ้ โอ้ โอ้ไม่เข้า โอ้เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว โอ้ชิบหายแล้วมันมันมีท่าพีสไพเบดด้วยเหรอ ก็เจ้าของท่านะ ต้องตีทีนี้ครับแล้วก็แม่งเอ้ยลงไอ้ฮิบิกิไม่ได้ครับมันมีพิสไพเบดรออยู่ อ่ะเอ็นเตอร์ไพรส์มา เดี๋ยวมันลุมตีมากเลยอ่ะผมไม่กล้าเติมเลือดเลย Wing Attack ครับ โอ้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  Meteor Beam Meteor Beam มันช้าหนึ่ง turn มันแตกก็ turn นี้แหละ ช้าไปช้าไปช้าไป ไม่นะ เออเรียบร้อย เออแดดแดดหายไปแล้วครับ <laughs> แดดหายไปแล้ว อี พี ครับเท่าไหร่ครับโอ้โห รวยครับรวย Swagger ไม่เอาครับเดกูสามเอ็ดครับได้ท่า Waterfall ท่าน้ำกายภาพ โอ้ท่าพี่แกก็ดีอยู่แล้วอ่ะฉันต้องตีออกแล้วกัน เน้นตีแรงไว้ก่อน ดี โอ สามเอ็ดครับ ดี โอ มีท่านี้ด้วยเหรอ เป็นท่าไฟ อ่า นี่มันไฟเวทนี่หว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เกือบหลงแล้วไหมล่ะ อีบุยครับ จะมาส่งความน่ารักตอนท้ายกันเหรอ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวผม เติมเลือดก่อน แล้วก็อย่าเปลี่ยนตัวนะครับ มันน่าใช้ท่าบินตีมาอ่ะเปลี่ยนวิกิครับ กุศลาน่าจะยิงเอฟแท็กมาตรงนี้ อ่ะ Super Potion <laughs> Wing Attack อ้าว เมื่อกี้ เมื่อกี้มันยืนอยู่ไม่ใช่วะล็อกทูมโอ้หินอีกครับลด speed อีก เอาละ อ่าอีบุยเหรอ ตีท่า Fairy ครับแล้วก็ Thunder Cage ครับ ฟูเทล่าล่วงแน่นอนฮะ ฟิปเธอเอาหนีไปแล้ว อะไรอะไรคือตัวท้ายครับ แอปเปิลตันครับ Thunder Cage ครับเอาลืมอีกแล้ว <laughs> ทำไมไอ้จังหวะลืมอีกแล้ว เราเป็นอะไรวะแม่งชอบลืมตลอดเลยอะนี่สามรอบแล้วนะสาม part แล้วอะ คือแบบพี่ปิกิยืนคู่กับรีบอลลืมไฟฟ้าอย่างเงี้ย ไม่เข้าอ่ะ ถ้า normal ไปก็ได้ เฮ้ย normal น่าจะไม่แรงวะเจ็ดสิบนี่เก้าสิบเองเหรอ ไอ้รอบนี้ฮะ ใช้ท่าอื่นก็ได้วะอ่ะสนาวอ่ะ สมะ เอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ ชิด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  อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากแพ้มืด เออ เกือบไปแล้ว เรียบร้อยครับอีบุย อ่าแฟรี่กับเพลาครับ อ้าวอ่าท่าอะไรอ่ะ ส่งฟูชิล่ามาอีกรอบนึงครับ อืม อ่าเปลี่ยนเป็นเอ็นเตอร์ไพรส์ครับแล้วก็ใช้ Thunder Cage ครับมาได้ใช้ทีหนึ่ง อ่าเปลี่ยนตัวออกครับ อ่าครับเอ็นเตอร์ไพรส์ Flip Turn อืม นี่ดีสุดของมันแล้วเหรอเนี่ยสามารถสไตล์ครับ เอาล่ะ Thunder Cage ธงสายฟ้า แตก เฮ้ยมันหนาสองด้านเลยเหรอวะ ไม่ตายเว้ย Surging Strike ครับตีไปแล้วก็สนามหนึ่งที Flip Turn Dragon Rush ไปที่ โอ้เอ็นเตอร์ไพรส์ยืนได้ครับ นี่พวกเรา speed ช้ากันมากเลยเนี่ย เฮ้ยโคตรหนาเลยว่ะ เอ้ย สามครั้งครับได้แค่นี้ครับ มันหนามากตูดมันหนามากเลยเนี่ย อ่ะลดครับลด special attack ครับเขาไม่ได้ใช้ฮะเหมือนจะใช้ท่ากายภาพอย่างเดียว โอเคเหลือตัวเดียวแล้วนะบีดรอบนี้นายก็ทำผลงานได้ไม่ดีเหมือนกัน <laughs> อ่ะเปลี่ยนท่าไฟครับนี่ Smart Strike อ่ะ Flame Charge ครับ เรียบร้อยครับแอปเปิลตัน โอเคครับโกโลสามสองครับเออ เออ เก่งเลยตอนการ์ดอนออกมาเนี่ย ตอนนี้มันมีเทพแค่ตัวเดียวเอง อืม นายจะต้องฝึกเยอะนะบีด รอบนี้นายทำผลงานได้ค่อนข้างแย่มาก กลับไปฝึกใหม่ไป อ่ะโอเคครับวันนี้ฮะผ่านมาได้อย่างสวยงามครับกับบีดครับเกือบแย่เนี่ยโอกาเบียด เอาล่ะไปปิดคลิปครับปิดคลิป เอาละครับวันนี้ครับเราก็ได้สมาชิกใหม่มาทั้งหมด สี่ ตัวละครนะครับ ก็ยังไม่ใช่ตัวละครหลักนะครับ ว่างๆเราจะมาเก็บเลเวลให้กับพวกเขานะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ใครที่ชื่นชอบครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับ เป็นกำลังใจกันด้วย เอาล่ะ และเราครับไว้เจอกันใหม่ครับ ใน part หน้าครับว่าจะเจอกับอะไร อ๋อ part หน้าเจอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะสุดอยู่ตรงที่สู้กับน้องมานีนะครับ แล้วก็จับโปเกมอนอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ถือว่าครบนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ